สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ วันนี้ผมพามาดูนี่ครับ ไส้กรองอากาศครับโอ้โหฝุ่นเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปเป่ากรองนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปในที่ที่ฝุ่นเยอะๆนะครับ แล้วมีฝุ่นเข้าไปในกรองเราเยอะๆนะครับ ก็คือกรองผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เปื้อนมากนะครับ ยังไม่ถึงอายุที่จะต้องเปลี่ยนออกนะครับ เราก็ใช้วิธีการเป่านะครับ เอาลมเป่านะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวิธีการเป่าลมกรองมันเป่าง่ายเป่ายากขนาดไหน ไปครับ ลุยครับผม นี่นะครับ นี่เป็นกรองอากาศที่ผมถอดออกมาแล้วนะครับ นี่วิธีการเป่ากรองนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกรองอากาศที่เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ เขาจะมีฝั่งด้านขาเข้ากับขาออกนะครับ ขาออกเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือฝั่งที่ กรองเนี่ยหันเข้าไปในเครื่องยนต์ของเรานะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่เขาดูดเข้ามานะครับ ทีนี้วิธีการเป่ากรองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป่าฝั่งเนี้ย ฝั่งที่เขาดูดเข้ามาเนี่ยนะครับ ฝุ่นที่มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันก็จะฝังเข้าไปในส่วนของตัวผ้ากรองนะครับ มันก็จะทำให้กรองเราเนี่ยตันมากกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเป่าให้ถูกทางนะครับ เป่าด้านที่หันเข้าเครื่องนะครับ หรือบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีลูกศรนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันน่าจะไม่มี นะครับ ผมก็พยายามสังเกตดูนะครับ น่าจะไม่มีลูกศร นะครับ ที่เข้าเครื่องนะครับ พวกกรองนี้เป็นกรองกระดาษทั่วๆไปนะครับ เนี่ยวิธีการเป่านะครับ ก็ดูก่อนนะครับว่าฝั่งไหนที่หันเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ ฝั่งไหนที่ ดูดออกมานะครับ ที่ดูดเข้าเครื่องนะครับ แล้วก็เป่าสวนทางนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ต้องเป่าจากฝั่งนี้ครับ ให้สวนออกไปทางฝั่งนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเป่าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับวิธีการเป่านะครับ เราก็เป่าสวนทางจากฝั่งนี้ออกไปนะครับ ก็คือ โอ้ฝุ่นเต็มนะครับ นี่ครับ ค่อยๆเป่าครับโอ้ฝุ่นเต็มเลย นะครับวิธีเป่าก็เป่าค่อยๆไล่นะครับไล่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 ไปเรื่อยนะครับ จนครบทุกช่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝุ่นมันจะออกฝั่งนี้โอ้ฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเป่าแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้นะครับเนี่ยผมเป่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝุ่นเนี่ยออกหมดแล้วนะครับ เราก็ใส่กลับตำแหน่งเดิมนะครับ แค่นั้นเองนะครับลืมบอกไปนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมเป่าด้านนี้ด้วยนะครับเนี่ยด้านที่อยู่ในกรองนะครับ เป่าออกนะครับ นี่ วิธีการสังเกตอย่างที่ผมบอกครับ ก็คือฝั่งเนี้ย เขาดูดเข้ามาจากข้างนอกนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับที่ขาวกว่าเนี่ยเขาดูดเข้าไปใช้ในเครื่องยนต์นะครับ วิธีการเป่าเราก็คือต้องเป่าฝั่งนี้ลงไปด้านล่างแค่นั้นเองครับ ทีนี้เราก็ประกอบเข้าในตำแหน่งเดิมนะครับ นี่คือวิธีการเป่ากรองแบบง่ายๆเลยนะครับ อย่างที่บอกของผมเนี่ยมันเพิ่งซื้อมานะครับ ก็คือต้องเป่าใช้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันไปโดนฝุ่นเยอะนะครับ 2-3 วันก่อนเนี่ยวิ่งถนนที่มีฝุ่นเยอะเลยนะครับ ก็คือต้องเป่าใช้ไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้เสมอๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ